รถตู้มาฮอดแล้ว คือสิแม่นอีหล่าลงรถแล้วมั้ง สวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับ หมอนอิงสวัสดีค่ะ น้องล่ะ อยู่ในเต็นท์แล้วบ่ มีคนฝากเงินมาให้น้องพันหนึ่ง
อยู่หน้าเต็นท์บอสค่ะยัง
บอสอยู่
เขาถ่ายคลิปกันอยู่
บอสอยู่อยู่ใช่ไหม
ไม่
ไม่อยู่ใช่ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเข้าไป พ่อเอกกับ มาฮอดแล้ว แต่ว่าอีหลาลงเข้าไปในเต็นท์แล้วนะ เดี๋ยวเสียเงินไปให้อีหลาเนาะ พอดีมี เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาให้อีหลานะครับ พันหนึ่งเพิ่นมาหน้างานบางช่วงห้าโมงแลงนี่แหละนะครับ เพิ่นเห็นมือกล้องเพิ่นจำได้ว่ามือกล้องสาวน้ำยืนเนาะเพิ่นว่าเนาะนะครับ เพิ่นก็บอกว่าฝากเงินมาให้ลูกสาวแหน่พันหนึ่งฝากเงินมาให้อีหลาแหน่พันหนึ่งก็เลยว่าเอ้าคือได้ฝากให้เพิ่นฝากทำบุญบ่บ่ฝากไว้ให้อีหลาเลย เพราะว่าเพิ่นเป็นคนเป็นผู้รับเหมาแหมเพิ่นเป็นผู้รับเหมาบัดตอนนี้สิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง บางเรื่องมันบ่น่าเชื่อมันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้รับเหมาบัดตานี้เราไปเฮ็ดงานให้เขานั่นเขาติดเงินเราอยู่สองหมื่นเงินสองหมื่นนี่เรานำจั่งใดก็บ่ได้จักเทื่อห้าเดือนหกเดือนนะนำอยู่นั่นล่ะ เขาบ่จ่ายเรานะครับพี่น้อง เขานำเราเออเรานำเขานะครับ เรานำเงินอยู่สองหมื่นห้าหกเดือนบ่ได้จักเทื่อเนาะนะครับ มาตอนนี้เราเห็นบุกงานว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอีหลาสิมาแสดงอยู่แถวนี้อยู่โคกศรีขอนแก่นนี่แหละนะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า อันอีหลาให้พ่อนำเงินในเด้อสองหมื่นนี่คันพ่อนำเงินได้พ่อสิเอาไปให้อีหลาพันหนึ่งเพิ่นว่าเนาะนะครับ อันนี้ผมฟังแล้วผมขนลุกเลยไหมพี่น้องอีหลากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับนะหลากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยว <coughs> เสียเงินไปให้ลูกสาวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตบอสโจในเด้อคลิปนี้พอดีเสียเงินไปให้ลูกสาวนะครับ ก็เลยมันต้องถ่ายคลิปไปนำน่ะนะนะครับคันสิดึงเพิ่นออกมามันก็บ่คือเนาะ <coughs> นี่เห็นแล้วสวัสดีจ้าแม่น้อย
ค่ะ
สวัสดีจ้าอัน
ค่ะ
มี
ว้ายพี่ดาวัน
<laughs> พี่ดาวัน มีคน มีคนอุบลเฮาฝากเงินมาให้หลาพันหนึ่งเพิ่นบ่เข้ามาเมื่อแลง
แม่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 น้ำยืน
นะครับนี่ แม่น้ำยืนบ่ได้มาสิเว้าสู่ฟังแม่หน่อย
ได้แล้วหนึ่งไง
เจ้าของเงินพันหนึ่งนี่นะเราเป็นผู้รับเหมา เราเฮ็ดงานแล้วเขาบ่จ่ายเราสองหมื่นเรานำอยู่ห้าหกเดือน
จ้า
เราเห็นอีหลาสิมาเราก็เลยบอกว่า อีหลาเอ้ย ให้พ่อนำเงินเด้อสองหมื่นนี่
จ้า
คันพ่อนำเงินได้มืออีหลามาแสดงอยู่โคกสีนี่พ่อจะมาให้พันหนึ่ง
จ้า
มันขนลุกอยู่ไปหน่อยเราก็นำเงินได้เมื่อวานนี่สองหมื่น
โอ้
นำอยู่ห้าหกเดือนนี่พ่ออุบลเด้อพ่ออุบลเราเป็นผู้รับเหมา
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นมันเป็นตะขนลุกอยู่บ่แม่หน่อยเราว่านำเงินสองหมื่นอยู่ห้าหกเดือนบ่ได้
ให้ได้งานหลายๆเด้อจ้าให้ปังๆเฮงๆเด้อจ้าเด้อ
สาธุแทน
ขอบพระคุณหลายๆจ้าสำหรับเงินหนึ่งพัน
พ่อขอบคุณแทนพ่อแล้วนำนี่ อีหลานี่เราอธิษฐานกับอีหลา <laughs> ผมผมจนขนหัวลุกแม่เงินสองหมื่นแล้วนำอยู่ห้าหกเดือนบ่ได้
จ้า
มาทีนี้เราเห็นบุกงานเราก็เลยบอกว่าอีหลาให้พ่อนำเงินได้เด้อสองหมื่นนี่
อืม
คันนำได้พ่อจะไม่ให้อีหลาพันหนึ่งเรานำได้เมื่อวานนี่
ขอบคุณค่ะ
เงินสองหมื่น
เอาคุณขอบคุณนะจ้า
มันบ่น่าเชื่อมันก็เป็นตาเชื่อเด้นะ
แล้วซื้อหยังล่ะ
เราบ่บอกชื่อเราบอกพ่ออุบล
พออุบล
คนพิบูลมังสาหารอ้าวเรานำเงินได้ก็ดีแล้วล่ะเนาะสองหมื่นเอามาให้เราเด้ออ้ายเด้อนี่นะครับมาให้ฮอดแล้วนะครับขออนุญาตบอสโจเด้อมื้อนี้
ขอบคุณค่ะ ไปซาวเช็คซะก่อนมันสิเอิก
มาหลังเวทีอ้าวสิซาวเช็คบ่เอาไปไปไป
มันสิ
พามาส่งให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องเงินพันหนึ่งนะครับของคุณพ่อ
เฮ้ยเธอบ่ขยับรถ
คุณอ้ายนั่นแหละเนาะอ้ายนะครับเอามาส่งให้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะเป็น
โอเคเพราะว่าเดี๋ยวหกล้อนี่มา
ชาวเช็คอ่า check sound เนาะ
ขยับขยับรถขยับรถเดี๋ยวเขาตัวตรงออกมาได้เพราะว่าเดี๋ยวเขายึดหกล้อมันจะจอดติดปิดบังรถเธอเลยเดี๋ยวเธอเวลาเธอเลิกแล้วเธอจะได้ออกไปเลย
ไป check sound ไป check sound ขออนุญาตบอสโจเด้อคันเห็นคลิปนี้นะครับพอดีมีมีคนอุบลคือกันเพิ่นฝากเงินมากับอ้ายอยู่หน้างานพันหนึ่งเพิ่นบอกว่าเอาไปให้อีหลาให้แน่ตอนแรกบ่ได้มาเพิ่นว่าก็ชวนเพิ่นมาอยู่ได้ล่ะชวนเพิ่นมาแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่สะดวกมาแต่ความหมายของเพิ่นก็คือเพิ่นน่ะเฮ็ดงานเฮ็ดงานรับเหมาก่อสร้างสวัสดีครับมาตอนนี้เขาละติดเงินเราอยู่สองหมื่นเรานำอยู่ห้าหกเดือนบ่ได้เราเห็นบุกบุกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อันนี้ไม่ เอฟ ซี ไม่ปลื้มอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ ประกาศอ๋อ <laughs> ไม่ปลื้มใช่ไหม
เอฟ ซี ไม่ปลื้มนะ เออบอสโจเคยเคยเคยว่าไปทีหนึ่งแล้วเคยว่าทีหนึ่งแล้ว
ก็ ก็ก็แล้วก็แล้วแต่เนาะเออกัน ครับแล้วก็เรื่องของเขาเนาะ
แมน
เราก็เราก็
เพิ่นเคยโพสต์ทีหนึ่งแล้ว
<laughs> เป็นลงทุนเออใช่
เพิ่นเคยโพสต์ทีหนึ่งแล้ว
แต่นั่นงานภาคกลางมั้งอันนี้งานบ้านเราคงไม่เป็นไร
ไม่รู้ แต่เพิ่นเคยโพสต์ทีหนึ่งแล้ว
ครับ อืมไม่เป็นไรเนาะเราก็ดูแลกันไปนะครับเอาก็เว้าสู่ฟังพี่น้องเอาเงินมาให้หล่าเพิ่นฝากมาเฮาก็เอามาให้นะครับก็จักสิว่าแนวใดเนาะนะครับมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อหรือจั่งใดก็เล่าก็พยายามนำอยู่ ห้าหก เดือนนะครับถามชื่อเพิ่นก็บ่บอกนะครับเพิ่นว่าเอิ้นอ้ายอุบลก็ได้เพิ่นว่านะครับพ่ออุบลก็ได้นะครับคนพิบูลมังสาหารนะครับเพิ่นก็บอกให้พ่อนำเงินได้เด้อเพิ่นว่าคันนำเงิน สองหมื่น นี้ได้สิเอามาให้อีหลาพันหนึ่งนะครับแต่คนทำมาหากินเนาะคนหาเช้ากินค่ำคือกันเนาะนะครับเงิน สองหมื่น ก็มีความหมายเติบเด้นะครับแต่ว่าเพิ่นก็คือสิเบิดทางไปแล้วล่ะพี่น้องจังได้เว้ากับอีหลาเพราะเพิ่นเชื่อนะครับตั้งแต่อีหลาบอกเลขพุ่นละตั้งแต่บ่แม่นบอกเลขอีหลาจับคู่จับลูกปิงปองพุ่นละเพิ่นก็ถูกนำจังซี่น่ะนะพี่น้องมันเป็นเหตุการณ์ที่ที่เขาเชื่อเนาะเออเขาเชื่อมันเป็นความเชื่อของเขานะครับเขาเชื่อแล้วเขาเฮ็ดได้นะครับเขาได้บอกกับอีหลาเนาะนะครับคันบอกกับสาวน้ำยืนนี่เราเชื่อขนาดเด้อ่านี่ก็ผมมาเจออีกคนนึงนี่นะครับนี่มาพ่อแนวนี้ล่ะอุ้ยขนลุกคือกันผมขนหัวลุกเลยไหมตอนเว้ากับเราผมจะขอถ่ายคลิปเล่าเล่าบอกบ่ต้องถ่ายก็ได้ดอกเพิ่นว่าผมถ่ายคลิปกลางเว้นแล้วผมเดินออกไปว่าสิถ่ายคลิปเล่าแล้วบอกบ่ต้องถ่ายก็ได้ดอกเล่าว่านะครับนะนะครับผมนำส่งให้เรียบร้อยแล้วล่ะเนาะนะครับเงินพันหนึ่งนะครับให้กับอีลาอุ๋งอิ๋งนะครับกับแม่น้อยอยู่น้ำแล้วก็ขอขออภัยบอสโจเด้อเมื่อกี้เข้าไปหลังเวทีนะครับเพราะว่าคันสิให้อีลาออกมาเอาข้างนอกมันก็บ่คือแม่นบ่ล่ะนะครับก็เลยเลยเดินเข้าไปข้างหลังนะครับเอาเงินไปให้อีลาถ่ายคลิปนำนะครับขอบคุณหลายมาแรงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บ้านโคกศรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาม่วนนำกันนะครับมาม่วนนำกันนะครับสถานที่กว้างขวางนะครับสะดวกสบายนะครับนี่เป็นปรับไว้ให้อย่างดีเลยนะครับนี่นะครับนะคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่มันไม่น่าเชื่อแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับกับบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับก็เลยได้นำส่งให้เพิ่นตามคำหรือว่าตามคำของเพิ่นนั่นแหละนะครับเพิ่นก็ตั้งใจมาฝากนั่นแหละเนาะนะครับเพิ่นเห็นผมพอดีนะครับกำลังออกไปว่าจะขับขยับรถนะครับเพิ่นมาจอดอยู่ทางใหญ่เพิ่นก็จำได้ว่ามือกล้องสาวน้ำยืนแม่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็ฝากเงินมาพันหนึ่งส่งให้อีหลาเรียบร้อยแล้วเด้อขอบคุณเด้อนะครับ